คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ nba เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 20 ตุลาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เกม Preseason ครับ เป็นเกมอุ่นเครื่องระหว่าง LA Clippers วันนี้เปิดบ้าน Crypto.com Arena 9 โมงเช้าวันศุกร์ตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของ Denver Nuggets ครับแชมป์ NBA ในฤดูกาลที่แล้วครับ โดยโค้ชของ LA Clippers คือไทรอนลูครับยังเป็นโค้ชคนเก่าครับ เช่นเดียวกับไมเคิลมาโลนครับซึ่งเป็นยอดโค้ชของ Denver Nuggets ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูการอุ่นเครื่องเกมล่าสุดระหว่าง Clippers กับ Nuggets ครับก็เกิดขึ้นเมื่อ 2 วันที่แล้วครับเป็นชัยชนะของเจ้าบ้านอย่าง Clippers ด้วยสกอร์ 116-103 ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่ง Clippers ครับแน่นอนเป็นมหาเทพพอจอร์จครับ 23 แต้ม 5 รีบาวด์เสริมด้วยเซนเตอร์ของทีมอย่างอีเวซ่าซูบะครับ 13 แต้มกับ 8 รีบาวด์ครับแล้วก็ยังได้ดาวรุ่งอย่างโบนส์ไฮแลนด์ครับ 12 แต้ม 3 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ครับสุดท้ายคลิปเปอร์ชนะเดนเวอร์ไปแบบสวยงามครับทางด้านเดนเวอร์เองครับวันนั้นใช้ผู้เล่นสำรองหลายคนครับผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งเดนเวอร์เป็นดาวรุ่งอย่างฮันเตอร์ไทสันครับ 19 แต้ม 4 รีบาวด์ครับแล้วก็ได้เรกจี้แจ็กสันครับช่วยกดไปอีก 15 แต้มกับ 3 รีบาวด์ ส่วนทางด้านนิโคลาโยคิชในวันนั้นครับกับจามาลเมเร่ไม่ได้มีชื่อในสนามนะฮะไม่ได้ลงสนามในวันนั้นครับรูปเกมโดยรวมก็กลายเป็นคลิปเปอร์สครับที่ดูดีกว่าตลอดทั้งเกมครับ เอาละฮะไปดูผู้เล่นรายชื่อในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ สำนักสื่อต่างประเทศครับส่งมาล่าสุดนะฮะฝั่งเจ้าบ้านนินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูคครับรับบท point guard ดวลกับมหาเทพจามาลเมเร่ครับในตำแหน่งนี้ครับส่วนตัวคิดว่าจามาลเมเร่ครบเครื่องกว่าครับมีการเล่นที่มีมาตรฐานมากกว่านินจาเต่าครับไปที่ตำแหน่ง shooting guard ครับมหาเทพพอจอร์จครับในตำแหน่งนี้ของคลิปเปอร์สครับจะได้ดวลกับเคนทาเวียสคาเวลโป๊ปครับตำแหน่งนี้แน่นอนครับพอจอร์จเหนือกว่าคาเวลโป๊ปเราไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับมหาเทพคาวายเลียนาร์ดครับโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับครับจะได้ดวลกับไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ครับซึ่งเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะภาพรวมครับคู่นี้ต้องเป็นคาวายดีกว่าอยู่แล้ว Power Forward ครับวันนี้โรเบิร์ตโควิงตันน่าจะมีชื่อเป็นตัวจริงครับจะได้ดวลกับเจ้าพ่อมหาดังอย่างอารอนกอร์ดอนครับซึ่งมีความดุดันมากๆในการเล่นเกมรับครับผมมองว่าอารอนกอร์ดอนเหนือกว่าครับ ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับพื้นที่วงในวันนี้เป็นอีวิซ่าซูบักนะฮะเจอศึกหนักครับระดับ MVP ของ NBA League ครับนิโคลาโยคิชแน่นอนครับตำแหน่งนี้โยคิชเหนือกว่าอยู่แล้ว ไปที่รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้เจ้าบ้านครับมาคัสมอริสต้องรอลุ้นวันต่อวันครับว่าจะลงสนามหรือไม่ในวันนี้ครับ ส่วนทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับมีผู้เล่นหลายคนครับที่ต้องรอเช็คตอนเช้าครับว่าทางด้านไมเคิลมาโลนจะเข็นลงสนามทุกคนหรือไม่ครับเนื่องจากเป็นแค่เกม preseason เท่านั้นครับแต่คาดว่าตัวจริงหลายคนน่าจะลงสนามในวันนี้สำหรับเดนเวอร์ คลิปเปอร์สในฤดูกาลนี้ครับประกอบไปด้วยรัสเซลเวสต์บรูคพอลจอร์จคาวายเลนาร์ดโรเบิร์ตโควิงตันและอีวาซ่าซูบะครับเรียกได้ว่า 5 ผู้เล่นทั้งหมดครับเป็นผู้เล่นจากฤดูกาลที่แล้วทั้งหมดไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยครับสำหรับผู้เล่นตัวจริงครับส่วนเดนเวอร์นักเก็ตก็เช่นกันครับ 5 คนเป็นตัวจริงทั้งหมดจากฤดูกาลที่แล้วครับ ประกอบไปด้วยจามาลเมเร่เคนทเวียสคาเวลโป๊ปไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์อารอนกอร์ดอนและ MVP อย่างนิโคลาโยคิชครับ จับคู่ match-up ดวลกันวันนี้ครับน่าสนใจอย่างยิ่งมหาเทพพอจอร์จครับฤดูกาลที่แล้วกดไป 23.8 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 46% วันนี้จะได้ดวลกับระดับ MVP ฤดูกาลที่แล้วอย่างมหาเทพนิโคลาโยคิชครับฤดูกาลที่แล้วกดไปถึง 24.5 แต้มต่อเกมครับและ rebound ได้มากถึง 11.8 ครั้งต่อเกมครับเป็นเซนเตอร์ที่มีแอสซิสต์อีก 9.8 ครั้งต่อเกมถือว่าเป็นมหาเทพนะฮะในตำแหน่งเซนเตอร์จริงๆครับสำหรับนิโคลาโยคิชครับ ทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับถ้าเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับส่งผู้เล่น 5 คนนี้ลงในสนามนะครับตลอดหลายนาทีครับคิดว่าคลิปเปอร์สนะครับแม้จะส่งชุดใหญ่ลงมาในสนามก็ตามไม่น่าจะสู้เดนเวอร์นักเก็ตส์ได้ครับอยู่ที่ไมเคิลมาโลนครับวันนี้ว่าจะพักผู้เล่นกี่คนครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นตามในคลิปครับเดนเวอร์จะบุกเก็บชัยเหนือทางด้านคลิปเปอร์สในวันนี้ครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ